ข้อที่4นะครับคือวิถีชีวิตของคนเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ความเร่งรีบความ รีบร้อนเราต้องรีบไปทำงาน ต้องรีบไปส่งลูกนะครับ เวลาทานอาหารก็น้อยลงนะครับ เวลาจัดสรรอาหารก็น้อยลงไป บุหรี่ควันพิษหรือเหล้าหรือ สิ่งที่เรา ไม่พึงประสงค์ที่จะได้รับร่างกายได้รับก็คือได้รับไปส่วนข้อที่5นะครับก็คือวัยที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ คือพูดง่ายๆว่าแก่ลงนะ <laughs> เหลืออายุมากขึ้นนะพูดแก่ลงก็ไม่ดีนะครับ อายุมากขึ้นนะครับผม การย่อยระบบการย่อย ระบบการขับถ่าย ระบบการเคี้ยว ระบบการดูดซึมมันก็ ระบบพวกนี้มันก็ทำงานแย่ลงนะครับทำให้เราขาดสารอาหารหรือได้รับสารอาหารไม่เพียงพอครับผม เป็นไงบ้างครับ 5 ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เราได้รับสารอาหารน้อยลงนะครับ หรือได้ไม่เพียงพอนะครับ เป็นสาเหตุสำคัญที่เราทำให้เราเกิดโรคต่างๆตามมานะครับ เดี๋ยวติดตาม